คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็ มาอยู่กันในเกมใหม่นะครับของค่าย PG นะก็มาประมาณ3วันแล้วแหละเกมนี้นะครับแต่ผมยังไม่ได้ทำเนาะ ก็โอเคเป็นมันเกมเกมมังกร <laughs> โอเคนะครับผมมา ก็จะเป็นเกมคล้ายๆกับเกมอะไรนะงัวกระโดดนะครับแล้วก็เกมเสืออะไรอย่างนี้แหละนะครับเป็นเกมแนวเดียวกันเลยนะครับ แต่มันซื้อฟีเจอร์ได้นะครับทุกคน ใช่ป่าวะ เปิดชนะรางวัลแน่นอนกับปิดนะ ผมจะไปเปิดชนะรางวัลแน่นอนนะครับทุกคนวันนี้ผมก็พามา30,000 กว่านะ ก็ไม่ขอพูดเยอะนะครับเจ็บคอนะทุกคนนะก็มา test แป๊บหนึ่งแล้วแหละเมื่อกี้นะครับก็โอเคอยู่นะครับถือว่าได้อยู่นะ ไปวันนี้ก็ผมก็จะไป bet หนักๆเลยนะไป bet 250แล้วกันนะครับผมไป รู้สึกว่าจะซื้อฟีเจอร์ไม่ได้นะสำหรับเกมนี้นะใช่ป่าวะ แล้วก็มีตัวคูณด้วยนะวัยรุ่น ก็ถือว่าสุดอยู่นะอ่ะอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะเฮ้ย เอาเรื่องนะครับทุกคนเฮ้ยหมุนฟรี8รอบนะครับเอาแล้วนะครับนะ แล้วก็ในตัวฟรีนะครับมันก็จะมีตัวคูณด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับเฮ้ย อะไรเนี่ยว่าวรัวๆเลยนะครับผมโอ้โหเค็มจัด <laughs> โอ้โหเค็มจัดนะครับทุกคนคูณ4 <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้โหหัวจะปวด <laughs> อ่ะโอเคนะครับไม่เป็นไร ก็จะขอหมุนด่วนแล้วกัน30รอบนะครับไปดูกันเลยนะฮะ โอเคได้อยู่ได้อยู่นะครับผม โอเคสวยครับ โอ้โหเอาเรื่องนะครับทุกคน ก็ไม่มี2โหมดนะครับอันนี้เป็นโหมดแตกแน่นอนอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ก็ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับไม่รู้ว่าคลิปนี้จะแจ้งเตือนหรือเปล่านะ วันนี้ก็น่าจะลงแค่คลิปเดียวนะทุกคน อ่ะโอเคนะครับผม โอ้ยไหลจัดนะครับเท่าไหร่เอ่ย 5,000 นะทุกคนนะอ่ะโอเคหวานเจี๊ยบนะครับเบียร์250นะ เอาอีกแล้วทุกคนโคโยตี้เอ้าหลอกนะครับผม หลอกเฉย <laughs> อะไรครับเนี่ย หลอกกันเฉยเลยนะครับผมโอ้ยเกินไปวะนะ อ่ะโอเคนะครับก็หยุดไปเลยนะ 5,000 เหมือนเดิมนะครับผมเอาเรื่องนะครับนะ อ่ะโอเคเฮ้ยมาว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องนะทุกคนเกมใหม่นะครับของค่าย PG นะ อ่ะกดหยุดไปเลยนะ 5,000 อีกแล้วนะครับทุกคนอ่ะโอเคนะครับโอ้เธอหวานเจี๊ยบนะครับ ก็ถือว่าเป็นไปได้สวยนะครับ เอาอีกแล้วทุกคน โอ้โหหลอกบ่อยเหลือเกินนะ <laughs> เฮ้ยแต่ก็สุดอยู่นะ เฮ้ยเอาเรื่องนะครับเกมใหม่นะ อ่ะโอเคก็หยุดไปเลยนะครับ 5,000 เหมือนเดิมโอ้โหเอาเรื่องนะครับทุกคนมังกรนะครับ เอาอีกแล้ว เฮ้ย แม่งสุด โอ้โหเกมใหม่นะครับทุกคนเอาอีกแล้วนะครับนะ <laughs> โคตรเดือด มาว่ะ อ่ะโอเคนะครับผม มันกดไม้ละ 5,000 5,000 เลยว่ะเบียด250เองนะ เฮ้ยเอาอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย นั่งเอาเรื่องจัดนะครับ ก็หยุดไปเลยนะ 2,500 รอบนี้นะครับผมโอ้โห เอาอีกแล้วนะครับทุกคนเต็มคาราเบลนะครับ โอ้โหมาทุกไม้เลยนะ เฮ้ยกระโดดกระโดดเฮ้ยโกโยตี้มาอีกแล้วเอาหวานเจี๊ยบนะทุกคนนะโอ้โหเอาเรื่องเฮ้ย แม่งแตกยังโหด อ่ะโอเคนะครับผมก็ถือว่าเต็มข้อเลยนะ สุดจริง อ่ะโอเคนะครับ อ่ะกดหยุดไปเลยนะครับ280 <laughs> เฮ้ยมันหมุนมันไม่แจ๋วเท่าไหร่นะครับทุกคนนะรู้สึกว่าข้างนอกจะแตกดีกว่านะ โอ้โอเคผมไม่ไปต่อดีกว่าว่ะ เดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับทุกคนนะโอ้โห มันเป็นโหมดอะไรนะชนะรางวัลแน่นอนนะทุกคนนะมันมีปิดกับเปิดนะถ้าปิดก็จะไปเบส50นะถ้าเปิดก็เบส250นะประมาณนี้นะ เอาเรื่องจัดนะดูดิรับประกันอะไรการชนะรางวัล หมุนทุกครั้งอ๋อผมรู้แล้ว รับประกันการชนะรางวัลในการหมุนทุกครั้งอ๋อคือว่าเข้าทุกครั้งอ่ะ เอาว่ะ PG แม่งมีเกมนี้ด้วยวะเนี่ยเอาเรื่องนะครับทุกคน คือหมุนทุกครั้งแม่งมาทุกครั้งโอ้อย่างสุดนะครับก็โอเคนะไม่ไปต่อนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะเจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอนะ